ครับ จุด หัวใจธูป เป็นโชคมงคล ขอโชคขอพร ช่วงนี้ช่วงเทศกาลงานบุญ มีพลังบุญเยอะขอรับพลังบุญนะครับ ขอให้ได้โชคได้ชัย ได้โชคมงคล คอยดูนะครับ นี่นะครับ จุดแล้วนะครับ ได้เลขไหนเราจะบอกเด้อ ตั้งไว้นี่ก่อน ได้เลขไหนเราจะ แจ้งแถลงไข ให้ได้ทราบนะครับ โอ้เอียง ตั้งให้ดูดีก่อน อืม เออตรงละตรงละ เน้อช่วงนี้ช่วงเทศกาลงานบุญ จุดเพื่อขอโชคขอ ชง มงคล จะได้เฮงๆรวยๆอ่าขนาดแบงค์นี้ที่เก็บไว้ ที่เหลือจากการใส่ปอยหลวง เพื่อนก็ยังให้โชคเลย ขณะที่ เอาเตรียมการไว้ท่านก็ให้ข้างหน้า เก้าสองสามเคยออก ติดตามดูก็ได้นะครับถ้าใครไม่เชื่อ แล้วก็พอเอาเหน็บต้นเงินเรียบร้อย ถวายทานเรียบร้อยเคยเปยไว้ ท่านจะให้โชคก็ให้จริงๆครับ เลขของผมเปิ้ลนะครับเก้าสองสามศูนย์ห้า ห้าเจ็ดสาม สี่ แบ่งซื้อดีๆก็โดนนะครับ อย่างน้อยซื้อเลขท้ายเจ็ดสามสี่ สี่เจ็ดสามนี่ก็ได้แล้วครับ เป็นเฮงๆรวยๆจริงๆนะครับให้โชคจริงๆขอบคุณครับลูกหลานขอ โชคขอพร จุด ขอ ความเป็นมงคล สิริมงคลแก่บ้านแก่ช่อง สร้างจิตใจให้สงบ ก็เป็นบุญกุศลแล้วครับ อยู่อย่างสงบไม่ลบกับใคร ไม่ว่ากล่าวให้ใครก็เป็นบุญกุศลแล้วนะครับ การสร้างบุญสร้างได้หลายวิธี สร้างได้หลายแบบ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญบารมีด้วยเช่นกันครับ อยู่บ้านอยู่ช่อง ไม่ว่ากล่าวใคร อยู่ในสัมมา สำรวมสำรวมกายสำรวมใจ สำรวมวาจา ก็นำมาซึ่งความสุข แค่นี้ก็ถือเป็นการ สร้างบุญสร้างกุศลได้แล้วครับ อย่างนี้ก็เป็นการ ช่วยสังคมชาวบ้าน ซื้อ สลากสร้าง รั้ว ของ ศาลาวิหาร วัดมะขามเปี้ยนะครับ ถ้าถูกรางวัลใหญ่จะถวายให้เลยครับ สาธุจำคำไว้นะครับถ้าลูกถูกรางวัลใหญ่ๆยกถวายให้เลย อ มอบถวายเป็นทานไปเลยครับ ทานบารมี สร้างความดีให้ชีวี หากถูกรางวัลใหญ่ๆจะมอบให้เป็นทานเลขตามนี้เลยนะครับ อ่าคุณยายครับในหนึ่งสมัยเล็กๆครับ สมัยตัวน้อยๆ นี่ไปทำกุศลทานที่บ้านเกิด ภูมิลำเนาบ้านเกิดครับ สมัยนั้นยัง มีผู้เฒ่าผู้แก่ท่านยัง อยู่มากหน้าหลายตา พร้อมเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายครับ ได้ร่วมอนุโมทนาทาน ยอดพระป่าตอนนั้นดูจะได้ หลายหมื่นอยู่นะครับ สาย เชียงใหม่ สมทบกับ สายของพี่ชาย ที่อยู่ขอนแก่นครับ นี่ตามนี้นะครับ สายของพี่ชายที่ท่านอยู่ขอนแก่น เดี๋ยวนี้ก็เป็น ชาวขอนแก่น ทำมาหากินในพื้นที่ขอนแก่นครับ ส่วนตัวข้าพเจ้า พัดเพมาอยู่ทางเหนือ เป็นคน เวียงเหนือครับ เป็นคนเหนือเนอะ <laughs> เจ้าเป็นคนใสอ่ะเป็นคนเหนือนะว่าอย่างเงี้ย เป็นคนเหนือครับ เป็น เขย ทางเหนือ เขยเหนือเขยเหนือ คนอีสานแต่ไม่พัดบ้านมาเป็นเขย เขยเวียงเหนือ เขยสาปี คนสารปีหน่อย เดี๋ยวจะลุ้นให้ดูนะครับ ว่าได้เลขอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ